เอาพันหมายครับ ทำไมเราถึงไปไม่ถึงต้นมะเดื่อยักษ์ครับ
เพราะว่า
ติดภารกิจใหญ่หลวง
ตอนนี้ ลุงตู่บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเพราะว่าเหตุการณ์ไม่ปกติแถวนี้
รอ <laughs> เหตุการณ์ไม่ปกติ
ต้องรีบถอยออกก่อนครับ
ถ้าไปแล้วอาจจะรุนแรง <laughs> อาจจะยิ่งกว่านี้เราถอยก่อนดีกว่านะคะ
เพราะเข้าไปแล้วอาจจะกระชับพื้นที่ไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหา
ไม่เป็นไรเรายัง
เพราะเราได้เข้าโดยโดยที่ทหารไม่มีอาวุธ
ค่ะ
ทหารไม่มีอาวุธ
เดี๋ยวมันมีไอ้นี่แต่มันมีกำลัง <laughs> ไม่
มันไม่ มันไม่มีอาวุธแต่มีกำลัง
ทหารน่ะไม่มีอาวุธแต่มันมีกำลังเราเลยต้องขอถอยก่อนนะคะเดี๋ยวเรามากันอีกใหม่ไม่ต้องกลัวค่ะ
ภารกิจเรายังไม่เสร็จสิ้นเท่านี้
ใช่ภารกิจเดี๋ยวเราไปปลูกเราเอาไปปลูกก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะหาแหล่งน้ำใหม่ก่อนนะคะ
เห็นไหมสังเกตไหม ตอนขึ้นแหละเราทุรนทุรายขึ้น
ตอนลงแม่งเร็วเอือแม่ง
แต่ตอนลงเนี่ยมันฟ ดแป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึง
ครับ
แทบสะดุดล้ม
เออตอนขึ้นมันขึ้นขึ้นแนว
มันขึ้น
แนวชันไง
แนวเหมือนเขาอะแหละอ่า
เราเราเห็นว่าเดินมีธรรมดาธรรมดาแต่มันขึ้นแนวชัน
เหมือนเขาอะแหละ ตอนลงมันเร็วเห็นไหมเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้ว
ตอนลงเราแทบจะทิ้งตัวเลย
อืม
เนี่ยตรงนี้นะบอกตรงตอนที่เขาเล่นออฟโรดกันนะผมว่าจักรยานแล้วผมก็ยืนแบกจักรยานแล้วก็ดูเขา
เนี่ย เนี่ยเหรอ
สนุกไหมครับ อืมเดี๋ยวขอไปก่อนนะแบกจักรยานแม่งอ้อมออฟโรดไปออฟโรดจะฝัดอยู่อย่างนี้เลย
<laughs> เนี่ยเหรอ
สี่ห้าคันกองอย่างเงี้ย
เละ
ขึ้นไม่ได้มันติดไง
ทำไมมันไต่อะไรมันขึ้นทำไมมันถึงขึ้นไม่ได้
มันปั่นกันตอนตอนก่อนตรงเนี้ย มันมีแค่อกนี้นะพี่
อ๋อ
อีที่เหลือเป็นร่องล้อหมดเลย
ลง
อ๋ออืม
ลึกๆอ่ะ ตอนนี้ดินลงมาแล้ว
อืม
ผมเดินจะแบกจักรยานข้ามไปก่อนนะนะผมไปลองนะเขาบอกโอ้โหไอ้สองล้อทำกูแล้ว
อืม เพราะว่าดินมันแฉะใช่ไหมระวังระวังระวัง
ตรงนี้ตรงนั้นดินมันตุยไงเป็นหลุมเลย
อืมเพราะว่ามันเป็นที่โคลนที่เลน อ่า ออฟโรดมันก็เออ แต่เราไปล่องไหนปู เราไปกันอีกล่อง อืม
น้ำก็ใส
เออเนี่ยไม่มีเสียงน้ำเลย มันคือ
อันนี้คือที่มาจากคลองที่เราไปเมื่อกี้ไง
อ่าโน่นนะเมื่อกี้ระวัง
นี่เราต้องไปทางนี้ เดินก็หาน้ำตก
โอ้นี่ลูกอะไร
มีข้าวเหนียวไหม
ฮะ
น้ำตก
เออเดี๋ยวข้างในจะเดี๋ยวจะทำตับหวาน
เราก็ออกแล้วลูกอ่าเราก็ออกแล้ว
ทำตับหวานนี่เดินนี้เดี๋ยวทะลุเดี๋ยวก็ถ้าเลี้ยวน้ำตกก็เลี้ยวไปแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาออกมาครับทะลุ
ออกแล้วลูกเนี่ยเดินโห
ที่พัก
แต่น้ำเย็น
วันนี้ไม่เจอเลย
ไปค่ะ ไปหา ตอนลงเนี่ยวันนั้นเดินกันนะโอ้โหเซซัสโซเซเซแซ่เลยกันน้ำมันเยอะนะ น้ำเย็น แล้วก็ ตองนะโห เก่งมาก
พานหมายไม่รอลูกทัวร์เลย อ้า โอ้โหแม่ง ต้น ต้นอะไรเนี่ย โหหนาม
อะไร
หนามโคตรแหลมเลย
ซึ่งตรงนี้เราคาดหมายว่าจะมีการฆาตกรรมอยู่ตรงนี้
เราจะเห็นวิถีชีวิตของคนเผ่าชิ้นพื้นเมือง
ไปเลยหนูไปกับเอก ไปเล่นตรงนู้น เอาให้ปลากิน
<coughs> เขาได้ทำการหาปลา
เนี่ยเราต้องการน้ำแค่นี้เราก็พอแล้วเอกเย็นสบายชื่นใจ
เออแล้วน้ำมันไม่ไม่เขียวไง
เออเออไม่ได้ได้
น้ำยังไหลอยู่เนี่ย
ไหลยัง
ได้
ไหลเรื่อย
โชยอยู่
ชนเผ่าพื้นเมืองเรากินข้าวเหนียว
โอ้ยให้ปลาเลย
แล้ว
เขาคงชื่นชอบข้าวเหนียวเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวสักพักเราจะ
อ้าว
ดำไปหาปลากินฮะ
ลอง
ๆอืม
อ้าวอันนี้อันนี้ป้อนข้าวเหนียวป้อนข้าวเหนียวตากล้อง <laughs> เอากลับดิกลับแล้วก็สัมภาษณ์แบบโอ้โห
ต้อง ก็โยก
กลับกล้องมา
อ๋อไม่ไอ้ก็ถ่ายถ่ายสัมภาษณ์ไปพูดไปโอ้โหอร่อยเหมือนกันว่าข้าวเหนียว <laughs> เวลาเหนื่อยก็เหนียวอร่อย
นี่น้ำมันอะไรทั้งหมด
อ้าวปอน
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปนี่ไปดูดูอะไรอะไร
ปอน ระวังนะ
บ่อ บ่อเทพ
เฮ้ยนี่ปลาเหรอคะ <laughs> เนี่ยมาเล่นเลยเนี่ยนั่งเลยนะหินก้อนนั้นน่ะลูกมันนั่งได้เนี่ย ลงแล้วเอองั้นก็ถอดเสื้อออกก่อน เดี๋ยวกลับกลับก็ไม่หนาว
ข้อน้ำมีแดดไม่ได้ แดดลงได้หน่อย
น้ำต้องกระเด็น
แต่อย่างนี้น่าจะรอดแล้วล่ะเอก
โอ้
ทำอะไร
ไม่เจอบ่อเทพ
ได้ภูมิต่ำมากไม่ได้เดี๋ยวเวลาหน้าน้ำมา
ถ่ายติดปะเนี่ย
ฮะ
ถ่ายติดไหม
ไม่ได้ถ่าย
อ้าวชีวิตกู ก็ได้จะทำงาน เดี๋ยวใหม่นะผู้แต่ทำ
ไปเลยลองไปนั่งหน่อยหน่อยหินก้อนหนึ่งเลยเล่นเลย
อืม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 
เล่นเลย
ผัดรอบที่แล้วพังเลยเนี่ย
ดูเขาดูเขา
ผักเสียเลยนะรอบที่แล้วแตกหมดเลย ตัด บ้านกลับมาได้แตก
คุณจะเห็นควันนั่น
ฮ่า
ที่ขึ้นมาจากน้ำ
โอเคไหม
ไม่ไม่เห็น
โอ้พอแล้วจะขาดใจตาย
รอบรอบที่แล้วเองผักพังเลยเนี่ยลุยน้ำมา
เหมือน เหมือนใครมาตด
เออ
โอ้ยมันเปียก
แตกเลยอ่ะ
อ๋อมันเปียกกล้องมันเปียกกล้อง
เฮ้ยระวังมือถือนะอยู่ข้างหลัง
ช่างมันมือถือนั่นเองมันถูกไม่เป็นไรหรอก
อ้าว
มือถืออยู่ในนี้แหละ
ทำไมพูดอย่างนี้ตกน้ำมาสองรอบเลยฟื้น
ไอ้ร้อยไอ้เดี๋ยวคว้างให้
โอ้เย็นว่ะโอ้น้ำเย็น
พระเอกมันจะไม่ตกน้ำแต่มันจะกระแทกต้นไม้
เล่นน้ำกันดิปอลงเล่น
ดีกันนะ
งองแง
เออเราดีกันนะ ไม่ใช่ไม่ห่วงไม่ห่วงหนูขวดเหล้า
อ่า
เฮ้ยรู้ขวดเหล้าเนี่ยเนี่ยไอเอกเนี่ยโอ้โห
ล้างไปนู่นแล้ว
อะไรมานี่มานี่มานี่มา
เอาขี่ยาเอกเลยนั่นตอนเนี่ยขี่ยาเอกเลย
ไม่เป็นไร
ขวดเหล้าลอยแล้วเนี่ย
คนเล่นกันก็ต้องเล่นกัน
อะไรอ่ะแค่เห็นความชุ่มชื่นแล้ว อะไรร้อน
เขาล้อเล่นกัน
ร้อนก็ร้อง เย็นก็ร้องตกลงเอาอะไรเนี่ยอารมณ์ไหนของเนี่ย
อ่ะ มาเล่นน้ำอ่ะ
โอ้โหไหนไอคนนั้นไปไหนวะ
อย่า
เฮ้ยอย่าเตะมือถืออยู่งั้นอย่าเตะอย่าอย่า
โอ้ ไปตอง
อย่าอย่าอย่
ท้าทาย
มันไม่ใช่เรื่องนะมันไม่ใช่
า มันเดี๋ยวมันพังไม่มี
มานี่มานี่มานี่มา
ไปเล่นกับป๊าหนุ่นหนุ่น
ตังค์ซื้อ
กำลังแอคหน้าอยู่
ป๊าพามันไปตรงร่องน้ำนู้น
เออ
อย่า
บัตรเหรอ
อย่า
ไปโน่นล้างตอง
เปตอง
เลย
เอ้ย กล้องเขาเอ้ย
เอาเอาเฮ้ยเหยียบหมด
เสื้อผ้า
ปล่อยมันปล่อยมันนะไปยุ่งกับมัน
เลยโอ้โหไอ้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 หลานเทวดา
ไปล้างรองเท้าก่อน เดี๋ยวล้างรองเท้าเลย
ขอบคุณต้นน้ำร่มรื่น
มีอะไรใส่
ตีหน้าเศร้าเล่า
ชอบมาก
ไม่เข้าท่า
ความเท็จอยู่
หน้า
เลย
น่าโอ้โหขนาดพี่ชาย
ตั้ง
อืมอืม
มันก็รู้เลยดีน่าเศร้าลาวความเท็จ
จะหัวเราะก็ไม่
อ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หัวเราะ
ล้างก่อน
ก่อนเดี๋ยวก่อน
กลัวเสียฟอร์ม
อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันให้มันสงบก่อนอย่าไปยุ่งเออปวดประสาทเราเข้ามาในนี้
โคนต้นนี้แจ๋วดีมันเลยมีต้นไม้คุมติดชายน้ำเลยตรงนี้โอ้โหนั่งทะเลสบายเลยนะ
อืม
ก็เนี่ยผมผม
เหล้าแล้วชุด
ล้างแล้ว
ที่ผมบอกพี่
นึง
ตากก่อนเดี๋ยวตากไว้ก่อน
ต๋องไงเฮ้ย ว่างๆเรามาไหม
ตาก
มา
เยี่ยมเลย
อืมตากไว้ให้
จอดรถจอดรถที่นู่นไงแล้วเราแบกเป้คนละใบ
เออ
เต็นท์คนละหลังหรือเป้อะที่มันนั่งแล้วมันนั่งกินอย่างเงี้ย
โอ้โห เฮ้ยข้าวเหนียวไปไหนวะ
นั่งได้อัด
เนี่ยตรงนี้โคตรเจ๋งเลยผมมองแล้วมันมีน้ำด้วยไง
ใช่